Ủa con cái này sát sát
ตายแล้ว
Cái này mà.
รอไหลลำเหมือนนั้นเป็นมาลองเจ้านี้กันไหมตอนลงอ๋อตอนนี้เลย
ดูมันจะไปเรื่อง
อะไรอ่ะลงนู่นกับบันไดอยู่ตรงนู้นครับแล้วถ้าไม่ชอบกระโดดถ้าชอบกระโดดลงได้ตรงนี้เลย
แต่ติดไทยมัน.